สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงดึกแบบนี้หน่อยนะครับมาพูดถึงคอนเต้หน่อยครับอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยเตรียมรับโบนัสก้อนโตได้เลยนะครับหากพาสเปอร์เนี่ยจบอันดับที่สี่และไปลุย UCL ได้นะครับ อันโตนิโอคอนเต้ครับจะได้รับโบนัสก้อนโตครับหากพาท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยจบอันดับที่สี่ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้คว้าตั๋วไปลุยแชมเปี้ยนลีกกับในซีซั่นหน้าได้นะครับเตรียมรับโบนัสไปเลยนะฮะ คอนเต้ครับเข้ามาคุมทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับขณะที่ทีมเนี่ยอยู่อันดับที่แปดนะครับภายใต้การคุมทัพของนูโน่เอสปริโตซันโตนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยโค้ชชาวอิตาเลียนเนี่ยกำลังพาทีมเนี่ยลุ้นตั๋วแชมเปี้ยนลีกกับในซีซั่นหน้าแบบเต็มตัวแล้วนะครับ The Times สื่ออังกฤษนะครับรายงานว่าสเปอร์จะจ่ายโบนัสก้อนโตให้กับคอนเต้เนี่ยมหาศาลเลยนะครับ สองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับหากพาทีมเนี่ยจบอันดับที่สี่ของพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จจองตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีแนวโน้มสูงมากเลยทีเดียวที่จะได้ไปนะครับ ก่อนหน้านี้ครับสเปอร์เคยหล่นไปอยู่อันดับที่แปดอีกครั้งนะครับหลังความพ่ายแพ้สามเกมติดต่อกันในช่วงปลายเดือนมกราคมครับต่อถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์จนเกือบถอดใจจากพื้นที่ท็อปโฟร์แล้วนะครับแต่หลังจากชัยชนะสองเกมหลังสุดเนี่ยเหนืออาร์เซนอลแล้วก็เบอร์ลี่เนี่ยก็ทำให้ตอนนี้เนี่ยไก่เดือยทองขึ้นมาอยู่อันดับที่สี่แล้วนะครับก่อนเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ สำหรับเกมสุดท้ายของพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ของสเปอร์นั้นจะบุกไปเยือนแคโรโรสนะครับของนอริชซิตี้นะครับทีมบ๊วยที่ยืนยันการตกชั้นไปนานแล้วนะครับโดยขอแค่อย่างน้อยเนี่ยหนึ่งคะแนนก็เพียงพอต่อการจบอันดับที่สี่แล้วสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไก่เดือยทองนะครับมาดูกันว่าอันโตนิโอคอนเต้จะทำได้หรือเปล่าจะพาสเปอร์จบอันดับที่สี่ได้หรือไม่นะครับตอนนี้ก็อยู่อันดับที่สี่ก็โดนอาร์เซนอลไล่จี้มานะครับ ก็มาดูว่าจะได้หรือเปล่าจะได้ไปลุย UCL หรือเปล่าสำหรับท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับถ้าไปได้เนี่ยคอนเต้ก็เตรียมรับโบนัสก้อนโตได้เลยนะครับ สองจุดห้า ล้านปอนด์นะครับจะเป็นยังไงก็มาดูกันนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีสวัสดีครับ